ได้เวลาขุดดินปลูกผักกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่หน่อยจะพาทุกคนมาปลูกมะเขือเปราะกันค่ะ แถมยังมีเคล็ดลับดีๆมาบอกกันด้วยนะคะ ท่านใดอยากปลูกผักได้งามๆ ตามแม่หน่อยมาทางนี้ได้เลยค่ะ ขั้นแรกเราจะมารองก้นหลุมปลูกของเราด้วยมูลขี้ไก่อัดเม็ดนะคะ เขาจะมีธาตุอาหารสูง ช่วยให้ลำต้นพืชผักของเราแข็งแรง ใบเขียวสวย ติดดอกเยอะและออกลูกดก มูลไก่หมัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นปุ๋ยคอกออร์แกนิก ปราศจากสารเคมี เมื่อนำมารองก้นหลุมปลูก หรือโรยรอบๆต้นไม้ พืชก็จะดูดซึมสารอาหารไปใช้ได้เลยค่ะ เวลาที่แม่หน่อยปลูกพืชที่ออกดอกออกผล ก็จะไม่ลืมที่จะรองก้นด้วยปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดทุกครั้ง สังเกตได้เลยนะคะว่าพืชผักในช่องของแม่หน่อยจะงามน่ากินและติดลูกดกมาก แม่หน่อยจำประโยคนี้ได้ขึ้นใจเลยค่ะ ปุ๋ยขี้หมูสำหรับผักกินหัว ปุ๋ยขี้วัวสำหรับผักกินใบ และปุ๋ยขี้ไก่สำหรับผักกินผลนะคะ